สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ
คอนเซปต์ของการทำแหนบนุ่มก็คือ แผ่นยิ่งบางยิ่งนุ่ม สวัสดีครับผม ขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะ ถ่ายคลิป <laughs> ร้านเราเป็นร้านที่แมทช์แหนบให้เข้ากับโช้คนะฮะ นุ่มสุดนะครับ เตี้ยลงนิดหน่อยนะฮะ แผ่นสองแผ่นสามหนาหกมิลนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ All New D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่มาทำกับผมนะครับ ก็คือแผ่นหูเดิมแผ่นสองแผ่นสามหกมิลนะฮะ หรือรถรุ่นอื่นนะครับ ที่อยากนุ่มสุดนะฮะ นี่คือสูตรที่นุ่มที่สุดนะครับ ยิ่งเป็นแคปนะฮะ แนะนำเลยแต่ถ้าเป็นตัวสี่ประตูก็ต้องดูโช้คด้วยนะฮะ โช้คต้องแข็งนิดนึงนะฮะ แล้วไม่เน้นบรรทุกเลยนะครับ ค่า K อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม เองนะฮะ ที่ผมบอกค่า K ของรถเก๋งใหญ่นั่นแหละนะฮะ โช้คค่อนข้างหนึบ ค่อนข้างแก๊สเยอะนิดนึงนะฮะ สบายๆเลยสำหรับค่า K นี้นะ ไปดูด้านหน้ากัน คลิปนี้จะสั้นๆนะให้ดูสั้นๆ อาจจะเอาไปรวมกับคลิปอื่นนะครับ นะฮะ แผ่นสองและแผ่นสามหนาหกมิลนะครับ ตัวนี้คือแผ่นสองตัวล่าสุดที่ผมนำเข้ามานะครับ สั่งผลิตมาแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับ วีโก้ตัวตัวสูงนะครับสำหรับ วีโก้ตัวเตี้ย รีโวตัวเตี้ยนะครับ แผ่นนั้น แล้วก็ D-Max ก็ได้นะครับ ได้หลายรุ่นมากนะครับนุ่มมากครับ เจ้าของแฮปปี้มาก เรามาดู Jeep Cherokee <coughs> ที่ทำมาหลายสเต็ปมาก <coughs> สเต็ปนี้เป็นสเต็ปที่ผมแนะนำเพราะว่าลอกจากไอ้สองร้อยของผมไปเลย ดูครับ เค บี ศูนย์สาม นะครับ xj สี่ สำหรับจี๊ปยกสี่นิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใส่ก้อนสองนะฮะ เป็นยกหก แล้วก็ตรงเตงขาหมานะฮะ เป็นยกเจ็ดเกือบแปดนะครับ คันนี้ที่แรกเน้นยกสูงนะฮะเอา xj ห้า ไปนะครับ แล้วก็ใส่ก้อนนิดหน่อย ปรากฏว่ามัน สูงยุบดียืดสุดนะครับผมเคยบอกถ้าเราจะเน้นยืดยุบแหนบเราต้องอยู่กลางๆนะครับ ยกสามยกสี่ยกสองประมาณนี้ครับแล้วให้แหนบเรายุบตัวได้เยอะๆยืดได้เยอะๆนะฮะมีเทคนิคการเล่นนะฮะ ก็คันนี้จะเอาไปแข่งนะครับ งานการกุศลที่สุพรรณในวันที่ สิบ สิบเอ็ด ตุลานี้นะครับ วันนี้มาเปลี่ยนแหนบ เปลี่ยนแบบไอ้สองร้อยของผมเลยนะ เพราะสองร้อยของเราเนี่ยพิสูจน์แล้ว หลายทริปนะครับยืดยุบมันมากนะฮะ ยืดยุบกันโป่งระเบิดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตอนนี้นะฮะด้านหน้า นี่ยางสแวมเปอร์นะฮะ ด้านหน้าตอนนี้เชฟเดียนะฮะ กับอาจารย์นบนะครับ ควบคุมการผลิตโดยอาจารย์นบนะครับ เชฟเดียเชฟเดีย ไม่ได้ไลฟ์สดนะเดี๋ยวไลฟ์สดอีกทีนึง <laughs> ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเพลาข้างด้านหน้าที่ไปแตกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เขาไผ่นะฮะ บอบช้ำจากหลายทริปครับคันนี้ทริปล่าสุดโป่งดินดำจบสวยงามนะฮะ จบเนียนแล้วนะ แต่ว่าไป ถอยหลังแล้วก็ มีปัญหาที่เขาไผ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแหนบทำอะไรกันบ้าง น้องไปแข่งออฟโรดการกุศลนะฮะ วันเสาร์ผมไม่ตามไปเพราะงานผมเยอะมากแล้วก็คุยกันตลอดว่า เอ้ยรถพังพี่อย่างนั้นอย่างนี้นะ วันอาทิตย์ผมเลยตามไปนะฮะเอาอะไรไปด้วย ไปดูซิว่าจะช่วยอะไรกันได้บ้างนะครับ ไปดูครับ น้องมันสู้สุดใจอย่างไร สามล้อสามล้อ วิ่งสามล้อวิ่งสามล้อไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
เรียบร้อย
ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว สงสัยเครื่องมีปัญหาไม่เครื่องก็เกียร์ ต้องคันนี้ครับคันนี้ไม่รอใคร
ยังสู้ยังสู้ไหวไหม
รถเดียเขาไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้แบบกระโดดโลดเต้นขนาดนี้นะ เขาแบบรถปีนป่ายอะรถผู้ใหญ่อะ เอาไปกระโดดโลดเต้นเป็นวัยรุ่นเลยก็เรียบร้อยนะเพลาหักเพลาขาดนะ แต่น้องเขาสู้นะ
เคยเห็นไหมรถซิ่ง เคยเห็นแต่รถเตี้ยใช่ไหมล้อแบบนี้ <laughs> ดูออฟโรดบ้างออฟโรดล้อแบบนี้
อีกคันหนึ่งนะฮะไม่พ้นจี๊ปนะครับเป็นจี๊ปของน้องเอกนะฮะ สี่แปดสี่แปดหรือแปดสี่แปดสี่ว่ะจำไม่ได้ละ <laughs> ไม่แก้นะ เราจะไม่ย้อนไปดูแล้วมาถ่ายคลิปใหม่ เราจะให้เราหน้าแตกแบบนี้ไปเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นโฟลิงคอยสปริงนะฮะทำมาจากพี่หนุ่ยก็ติดปัญหาหลายอย่างมากนะพี่หนุ่ยก็พยายามมากที่จะแก้ไขให้มันออกมาดีแต่ด้วยรถคันนี้ต้องใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะไม่ไม่ใช่ลุยอย่างเดียวไง ก็เลยตัดสินใจกลับไปหาแหนบ ผมก็จัดการเปลี่ยนให้เลยนะฮะเป็นแหนบลุยคอนที่น้องเขาซื้อมาไว้เองอยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็เก็บชุดคอยสปริงชุดนั้นไว้ เผื่อผมจะเอาไปทำรถเล่น <laughs> มีแผนอีกอะไปดูกันครับ
รูบิคอนครับ ขวาสุดลงมาสองนิ้วนะ รูบิคอนเซตนี้น่าจะยังไม่ได้ออกทริปไหนเลยด้วยแค่ขับใช้งานนะ ไปหินกองแบบรีสอร์ทที่เดียวเอง แหนบน้อยบางนาเจ๋งสุดแล้ว นี่รูบิคอนอเมริกานะฮะ
ปิดคลิปนี้นะครับด้วยยักษ์ใหญ่แลนด์ครูเซอร์สีแดง เลือดหมูเข้มนะครับ ยกศูนย์เนินเพลานะแหนบหน้าหลังผมไปทำอะไรบ้าง มาดูกันครับ เจ๋งจริงว่า อ่ะมาดูกันนะครับสำหรับ Land Cruiser เจ็ดห้า คันนี้นะแหนบหน้าแหนบหลังนะครับ แหนบก็จะเป็นแผ่นบางๆหลายแผ่นนะซ้อนกันฮะ เห็นสีเหลืองๆไหม โอแมนอีโมนะฮะโอแมนอีโม แต่เก่ามากแล้วแหละนะครับตั้งแต่สมัยเหลืองทั้งตับอะ เนี่ย จะประกอบไปด้วยแผ่นบางๆหลายแผ่นนะฮะ ตอนอยู่ใต้เพลาอ่ะมันนุ่มไงแต่พอ turn เพลาเสร็จแล้วมันกลายเป็นย้วยโยนนะโช้คโปรคอมก็เอาไม่อยู่นะขนาดโช้คโปรคอมบอกแข็งๆนะฮะยังเอาไม่อยู่เลย มาดูกันครับหลังสูงขึ้นใช่ไหม หลังสูงขึ้นประมาณหนึ่งนิ้ว
ประมาณสองเซนน่ะ
สองเซนแล้วก็สูง
ครึ่งเซนครึ่ง
แล้วก็สูงกว่าหน้าอยู่นิ้วนึง
โอเคกำลังหล่อกำลังหล่อ ในกล้องสีไม่เข้มนะตัวรถสีเข้มนะฮะ เลือดหมูเข้ม เมื่อกี้ไปลองมาละนะครับลองเสริมแหนบให้แข็งดู ว่าจะลดอาการเหวี่ยงได้ไหมปรากฏว่าได้นะ ดีขึ้น ดีขึ้นเลยล่ะถามว่าแหนบเนี่ยพอไหมพอนะฮะสำหรับ จากประสบการณ์ของผมนะแหนบพอละเดี๋ยวเราเปลี่ยนโช้คนะฮะ เจ้าของอยากได้ mono sub tank นะเนิร์ดเลยนะ เดี๋ยวจัดให้ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ใช้เป็นของ อีซู ปี สองพันยี่สิบ ได้นะครับค่าความหนืดผมเช็คดูแล้ว ได้ด้วยนะฮะถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเรียงวาล์วกันนะฮะ อาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ถือโชว์หน่อย นี่นะฮะ sub tank อ่าหันแทงออกมาเห็นนะฮะ sub tank ปรับได้แปด step นะครับ อ่าไงหน่อยปื๊ดพอพอพอ เดี๋ยวน่าจะเล่นนู่นนะครับผมว่าเบอร์หกเบอร์เจ็ดนู่นนะครับสำหรับรถคันนี้นะ เพราะว่าโปรคอม อี เอส เก้าพัน เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเบอร์สามเบอร์สี่เองนะครับเบอร์หกเบอร์เจ็ดก็น่าจะเอาอยู่นะฮะ ลองไม่เรียงวาล์วกันนะครับใส่ เดิมๆดูก่อนนะฮะน่าจะเอาอยู่ จัดไปช่างเจี๊ยบ เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับวันนี้เรา รีวาล์วโช้คหลังไปสองรอบนะครับ รอบแรก รีเซ็ตไม่ ได้เอามาลองหรอกนะฮะ ใช้ทฤษฎีเดียวกับ Land Rover นะฮะพอดี ตัวนี้เป็น sub tank นะฮะก็เลย ผิด <laughs> เนาะผิดทฤษฎี ตัว Land Rover โอเคเลยนะฮะ ทฤษฎีที่ผมตั้งสมมติฐานไว้ คราวนี้คันนี้ รอบแรกไม่โอเคนะฮะ ตั้งสมมติฐานผิด รอบสอง โอเคนะฮะ test test ด้านนอกนะยังไม่ได้อยู่ในตัวรถเพราะว่า จากประสบการณ์เนี่ยเราสามารถ กด test ดู feeling นะครับแล้วก็ ประมาณคร่าวๆได้นะครับว่า จะเป็นยังไงอ่า ปิดรั้วก่อนนะครับ เดี๋ยว มีอะไรนะหมาจะออกก็ อ่าไปกันนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่งานตามคิวนะฮะ เป็นงานที่ พี่เจ้าของรถบอกเอาไปทิ้งไว้เหอะพี่ไม่รีบ ผมก็ รอทำช่วง ที่ไม่มีใครมานะครับ ก็เหมือนจะ รู้นะ วันนี้ตอนเช้าพี่เขามาตั้งแต่เมื่อวานเพราะผมลงคิวผิดนะแล้วก็ตอนบ่ายก็ น้องมาสายน้องลางานไม่ได้นะฮะน้องเข้ากะ ก็ดูหน้าตารู้เลยว่ายังไม่ได้นอนนะฮะน่าสงสารแต่ว่าไม่งั้นจะโดนมัดจำ ยึดมัดจำพันหนึ่งไง ทางเราก็บอกไว้ว่าเราอ่ะไม่อยากยึดมัดจำหรอกนะถ้า สะดวกมาก็มานะฮะ อ่ะไปกันนะครับเกียร์สาม เดี๋ยวเราไปโยกกันตรงนู้น อ่า feeling ข้างหลัง ตัวนี้ผมเพิ่มค่า K แหนบไปเกือบ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อมิลลิเมตรนะ ก็ยังนุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ ในสูตรนะ ตอนนี้เพิ่มค่าโช้คหลังขึ้นมา อ่า เยอะ เหมือนกันนะครับเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ลงฝาท่อนี้เดี๋ยวลองดูว่ายังนุ่มนวลไหม โอ้ยังนุ่มนวลอยู่เลยนะครับ ยังนุ่มนวลอยู่เลย อ่ารู้สึกเต้นขึ้นแรงขึ้นนะฮะเพราะว่าค่า K ที่เราเพิ่มเข้าไปนะฮะ แต่ไม่กระแทกนะครับแต่ไม่กระแทก อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะมันยังนุ่มอยู่ ปัญหาคือมันโยนนะครับ โอ้ โอ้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  ปัญหาคือมันโยนนะ อุตส่าห์เลือกออกมาตอน เลยเวลาที่โรงเรียนเลิกโรงเรียนก็หยุดกันนี่หว่า <laughs> ในรถก็จะมืดๆหน่อยข้างนอกสว่างนะ ก็ไม่มีอะไรฟังผมพูดอย่างเดียวเดี๋ยวผมไปตัดต่อเอานะฮะ ข้างหน้าโอเคเลยนะ แต่คราวนี้มันก็เหวี่ยง เพราะด้านหน้าด้วยนะฮะ ด้านหน้าเป็น อี เอส เก้าพัน นะครับ ข้างหลังยังเนียนอยู่เลยอ่ะ อืม แต่รู้สึกได้ว่าดีดขึ้นนะครับ อืมโอเคผมรับได้นะ ถ้าฟีลลิ่งนี้ผมรับได้ ด้านหน้าแล้วล่ะคราวนี้นะ ข้างหลัง ยุบไม่ลึกแล้วก็หยุดละ โอเคเลยครับข้างหลังหายนะฮะ ด้วยค่า K ของแหนบที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยค่าความหนืดโช้คนะตอนนี้ปรับอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ ก็ยังมีให้เล่นอีกสามเบอร์นะครับ สบายๆ เกือบได้ไปรบกวนอาจารย์แล้วนะ เพราะว่าหาแผ่นดิสไม่เจอนะครับ ผมจะมีแผ่นดิสตัวเล็กนะ รูเล็ก รูแปดมิลนะ ตัวนี้มันรูสิบมิล โอ้โห ข้างหลังดีดอะ แต่พี่เขาคงไม่ได้ขับประมาณนี้หรอกมั้ง ผมเอาแหนบของ Revo สองพันยี่สิบมาใส่นะ โอ้ดีดโคตรอะนะฮะ ทำไมเขาบอก Revo สองพันยี่สิบนุ่มกันนะ ใส่คันนี้ยังดีดเลยอะ แต่โอเคครับ รับได้ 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 เดี๋ยวขากลับเราจะลองปรับขึ้นอีกสักเบอร์หนึ่งนะ หลังจากทำด้านหลังจบนะฮะ เราก็มาลุยด้านหน้ากันต่อนะครับ ด้านหน้าเนี่ยรื้อออกมานะ เพื่อจะเช็คว่าแหนบเนี่ยยังคุณภาพโอเคอยู่หรือเปล่านะ ปรากฏว่าเจอแหนบหักสองชิ้นนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนให้นะ เอาของใหม่ใส่เลยนะ ลูกค้าถามว่า <laughs> น้อยเปลี่ยนให้พี่หรือเปล่า เปลี่ยนสิครับนะ ของมีปัญหาผมต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันเสียชื่อผมตายเลยใช่ไหมล่ะ เออ คือพี่เขาอาจจะไม่เห็นที่ผมเชื่อมไงใช่ไหม อันนั้นคือมันหาของไม่ได้ครับ คือชั่วคราวไปก่อนนะ แต่ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยสงสัยจะใช้ชั่วโคตรแล้วว่า <coughs> โอ้ยขำ อ้าว ด้านหน้าก็เสริมแหนบเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรที่เราบอกเมื่อกี้ไง ตอนมันอยู่ใต้เพลาค่า K มันโอเคใช่ไหมฮะ พอมาอยู่เทิร์นเพลาเราต้องเพิ่มค่า K นะครับ เทคนิคของผมก็คือ ทุก หนึ่งนิ้วจะเพิ่มค่า K หนึ่งกิโลกรัมต่อมิลลิเมตรนะครับ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษแหม จดกันใหญ่เลยสิ คำนวณได้เหรอค่า K ทุกหนึ่งนิ้วผมจะเพิ่มค่า K ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมต่อมิลลิเมตรนะฮะ ผมมีสูตรคำนวณ ผมเลยรู้นะ ถ้าท่านไม่รู้ก็เติมให้มันแข็งนั่นแหละ อ้าว เอาง่ายๆ จะแข็งเท่าไหร่ก็เทสกันดูแล้วกันนะครับ เพราะไม่มีสูตรคำนวณใช่ไหมล่ะ อืม ถึงผมไม่ไปอ่ะก็ ยากอ่ะนะ มันเข้าใจยากเนาะ อ่า แล้วก็ใช้โช้คซับแทงด้านหน้านะฮะ ใช้เป็นโช้คหลังของ Fortuner มา เซตวาล์วใหม่หมดเลยนะครับ โอเคฮะ ขับดีขึ้นมาก ผม ทำอยู่ประมาณ ห้าหก วันนะ คืองานผมต้องออกมาให้ดีที่สุด ถ้าผมขับแล้วผมยังไม่พอใจผมจะไม่ปล่อยงานชิ้นนั้นๆนะครับ นี่คือนิสัยของผม ลูกค้าทุกคนที่เอารถมากับผมมาทำกับผมจะรู้ว่าผมต้องพาลองทุกคันหลังจากงานเสร็จนะ ยกเว้น ลูกค้ารีบกลับ รีโบ ที่ลูกค้ารีบกลับ รถที่ผมทำบ่อยๆอ่ะนะ แล้วลูกค้าบอก เอ้ยรีบกลับไม่อยากลอง แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมพาลองนะฮะ อ่ะ ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งคันนะฮะ ได้ช่วยวิเคราะห์เรื่องของ พอลงเกียร์ห้าแล้ว มีการสั่นที่ด้านหน้านะครับ ก็ไล่หาสาเหตุจนเจอว่า ไอตัว ชุดขับเคลื่อน โฟร์ wheel มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้เราจะเข้าโฟร์ไม่เข้าโฟร์คือมันต่อตลอดนะฮะ ผมเอาไฟไปจิ้มโซลินอยด์ให้มันดูดไม่ดูด เอาลมเป่ายังไงมันก็ต่อตลอดเวลานะ ก็เลยถอดออกเลย แล้วก็ ให้พี่เขาขับสองหลังกลับไปนะฮะ แล้วค่อยไปแก้ไขกันนะฮะ ให้ช่างแถวแถวบ้านหรือช่าง พี่เขามีช่างประจำ <laughs> เราไม่เก่งเรื่องพวกนั้นนะ เราเราถนัดแต่เรื่องแหนบนะ แล้วกำลังจะขยายไปเรื่องโช้คก็พอแล้วนะ ชีวิตเนี้ยอยากทำแค่สองเรื่องนี้ก็พอแหนบกับโช้คนะฮะ ที่ สามารถจะ ทำให้รถคนอื่นได้ ทำให้รถคนอื่นได้นะฮะ ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ พอละแหนบกับโช้คนะฮะ ส่วนเรื่องอื่น ที่เป็น ทำรถตัวเอง <laughs> เวลาพังจะไม่มีใครมาด่าแล้วไง <laughs> สายเอารถ สายเอารถนะฮะ เจอกันนะฮะ โป่งดินดำนะ เขาไผ่เขาระเบิดนางหย่องนะฮะ อยู่แถวนี้แล้วผมไม่ไปไหนแล้วฮะ แก่มากแล้วครับ กราบขออภัยอะไรไม่ไหวจริงๆ คลิปหน้ามีอะไรดูกันนะฮะ นี่ห่างหายกันมาน่าจะเกือบสองอาทิตย์นะ ปีใหม่ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรให้ดูครับ